กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านครับ กับผมนายสุรชัย เลี้ยงบุญเลิศชัยในฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติวิชาชีพการสัตวบาลพศ ขอรายงานผลการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ต่อที่ประชุมวุฒิสภาดังนี้ ตามที่ที่ประชุมวุฒิสภาครั้งที่สี่สมัยสามัญประจำปีครั้งที่สอง เมื่อวันจันทร์ที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ลงมติรับร่างพระราชบัญญัติวิชาชีพการสัตวบาลพศ ซึ่งคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ โดยสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบ ให้รับ ไว้พิจารณา และต่อมาที่ประชุม ของวุฒิสภาได้มีมติตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นคณะหนึ่งเพื่อพิจารณา กำหนดการแปรยติภายในเจ็ดวันทำการ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวด้วยการเงินซึ่งวุฒิสภาต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวัน ต่อมาที่ประชุมวุฒิสภาได้ลงมติให้ขยายเวลาการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ออกไปเป็นกรณีพิเศษอีกสามสิบวัน ซึ่งจะครบกำหนดการพิจารณาของวุฒิสภาในวันพฤหัสที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า บัดนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ตามที่คณะรัฐมนตรีได้เสนอผลการดำเนินการตามมาตราเจ็ดสิบเจ็ดวรรคสองของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย คณะกรรมการวิสามัญได้นำข้อมูลที่ได้จากการรับฟังความคิดเห็น การวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ รวมถึงการเปิดเผยข้อมูลต่อประชาชน และหลักเกณฑ์การตรวจสอบความจำเป็นในการตราพระราชบัญญัติมาประกอบการพิจารณาด้วยแล้วทุกขั้นตอน รวมทั้งยังได้มีการรับฟังความเห็นเพิ่มเติมจากผู้แทนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง และจากสภาวิชาชีพในระบบสาธารณสุข เพื่อนำความเห็นที่ได้มาประกอบการพิจารณาในกระบวนการตราพระราชบัญญัติฉบับนี้ด้วย การพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญจึงได้ดำเนินการตามมาตราเจ็ดสิบเจ็ดวรรคสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยครบถ้วนแล้ว สอง ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวด้วยการเงินมีจำนวนทั้งสิ้นหกสิบห้ามาตรา ผลการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญ คณะกรรมาธิการวิสามัญได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้โดยมีการแก้ไขเพิ่มเติมหกมาตรา ได้แก่มาตราสามมาตราเจ็ดมาตราสิบสองมาตรายี่สิบเก้ามาตราสามสิบสี่และมาตราหกสิบสาม สี่ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีกรรมาธิการสงวนความเห็นหนึ่งท่าน คือนายวันชัยสอนสิริในมาตราสิบห้า ห้า ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีสมาชิกวุฒิสภาสงวนคำแปรยติจำนวนหนึ่งท่าน คือนายประสิทธิ์ปทุมลักษณ์จำนวนสองมาตรา ได้แก่มาตราห้าสิบแปดและมาตราหกสิบ หก คณะกรรมาธิการได้แก้ไขเพิ่มเติม รายงาน ในหน้าสองแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสามบทนิยามศัพท์คำว่าสัตว์เลี้ยงตามใบแทรกที่ได้แจกเพิ่มเติม ต่อที่ประชุมแล้ว ทั้งนี้รายละเอียดต่างๆจะปรากฏตามรายงานการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ข้อสังเกตของกรรมาธิการและใบแทรกการแก้ไขรายงานเพิ่มเติมตามที่ได้นำเสนอต่อที่ประชุมของวุฒิสภาแล้ว จึงกลับเรียนมาเพื่อ โปรดพิจารณาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านประธานกรรมาธิการวิสามัญ ท่านสมาชิกครับ ตามรายงานของคณะกรรมาธิการ สรุปได้ว่าการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ วุฒิสภาได้นำรายงานการรับฟังความคิดเห็นของผู้เกี่ยวข้อง และรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น จากการจากกฎหมายตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วรรคสองของรัฐธรรมนูญ มาใช้ประกอบการพิจารณาทุกขั้นตอนแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการพิจารณาในวาระที่สอง โดยเริ่มต้นด้วยชื่อร่างคำปรารภ และพิจารณาเรียงตามลำดับมาตรา โดยร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีจำนวน หกสิบห้า มาตรา และอัตราค่าธรรมเนียม คณะกรรมาธิการมีการแก้ไขจำนวน หก มาตรา มีกรรมาธิการสงวนความเห็น หนึ่ง มาตรา มีสมาชิกสงวนคำแปรยติ สอง มาตรา คณะกรรมาธิการมีข้อสังเกต และคณะกรรมาธิการขอให้แก้ไข ข้อความหน้าสอง มาตราสาม บทนิยามศัพท์คำว่าสัตว์เลี้ยง โดยมีใบแทรกเพิ่มเติมเข้ามา ดังนั้นต้องยึดถือตามใบแทรกเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เพื่อให้เป็นไปตามมติของคณะกรรมาธิการ ในการพิจารณาสมาชิกทุกท่านสามารถอภิปรายได้ <coughs> เฉพาะมาตราที่คณะกรรมาธิการมีการแก้ไขเท่านั้น โดยกรรมาธิการผู้สงวนความเห็นและสมาชิกผู้สงวนคำแปรยติ สามารถอภิปรายได้ก่อนนะครับ ส่วนมาตราที่คณะกรรมาธิการไม่มีการแก้ไข แต่มีกรรมาธิการสงวนความเห็น หรือมีสมาชิกสงวนคำแปรยติให้อภิปรายได้เฉพาะ กรรมาธิการผู้ที่ได้สงวนความเห็น หรือสมาชิก ที่ได้สงวนคำแปรยติ และอภิปรายได้เฉพาะในประเด็นที่ขอสงวนไว้เท่านั้น เมื่อพิจารณาเสร็จในแต่ละมาตราแล้วจะมีการลงมติในลำดับต่อไปนะครับ สำหรับมาตราที่กรรมาธิการมีการแก้ไข ก็จะต้องมีการลงมติว่าเห็นชอบด้วยกับการแก้ไขของกรรมาธิการหรือไม่นะครับ ขอเชิญเลขาธิการดำเนินการครับ
ร่างพระราชบัญญัติวิชาชีพการสัตวบาล พอศ. ชื่อร่างพระราชบัญญัติไม่มีการแก้ไข คำปรารภไม่มีการแก้ไข มาตราหนึ่งและมาตราสองไม่มีการแก้ไข มาตราสามมีการแก้ไข บทนิยามคำว่าสัตว์เลี้ยงมีการแก้ไข
บทนิยามคำว่าสัตว์เลี้ยง มีการแก้ไข ไม่มีผู้สงวนนะครับ เพื่อที่จะให้กฎหมายนี้มีคำชี้แจง ผมก็อยากจะขอให้กรรมาธิการ ชี้แจงความหมายที่ เปลี่ยนแปลงแก้ไขเรื่องสัตว์เลี้ยง เชิญกรรมาธิการครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ ขออนุญาตกราบเรียนการแก้ไขของคณะกรรมาธิการในมาตราสามบทนิยามคำว่าสัตว์เลี้ยง ขออนุญาตกราบเรียนที่ประชุมว่าตามร่างเดิมที่ผ่านการพิจารณาจากสภาผู้แทนราษฎร สัตว์เลี้ยงได้กำหนดไว้ว่าหมายถึงสัตว์ที่เลี้ยงเพื่อการบริโภคกัน สัตว์ที่เลี้ยงเพื่อการบริโภค การใช้งาน การใช้ผลิตผล หรือความพึงพอใจของมนุษย์ และให้หมายความรวมถึงสัตว์ป่าที่ครอบครองได้ตามกฎหมายว่าด้วยการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ทางการค้าหรือเศรษฐกิจ โดย ไม่รวมถึงสัตว์ที่เป็นสัตว์น้ำ ประเด็นนี้ คณะกรรมาธิการได้รับฟังความเห็นจากผู้แทนกรมปศุสัตว์แล้ว ได้รับคำชี้แจงว่าคำว่าสัตว์น้ำนั้นมีความหมายอยู่ตามกฎหมายว่าด้วยการประมง จึงเป็น จุดแรกหรือประเด็นแรกที่คณะกรรมาธิการเห็นควรให้มีการแก้ไข โดยเพิ่มเติม คำว่าตามกฎหมายว่าด้วยการประมงต่อท้ายคำว่าสัตว์น้ำเพื่อให้มีความชัดเจน และเพื่อไม่ต้อง ตีความ ความหมายคำว่าสัตว์น้ำนั้นหมายถึงอะไรบ้างนะครับ ผมอธิบาย เพื่อความเข้าใจของท่านสมาชิกเพิ่มเติมว่าคำว่าสัตว์น้ำตามกฎหมายของ การประมงนั้นหมายถึงสัตว์ที่มี วงจรชีวิตช่วงใดช่วงหนึ่ง อยู่ในน้ำ ถือว่าเป็นสัตว์น้ำตามกฎหมายประมงทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่เติมความตรงนี้ให้ชัดเจนต่อไปจะมีปัญหา ในเชิงประเด็นคำถามเกิดขึ้นว่า สัตว์น้ำรวมถึงสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำด้วยหรือไม่ นะครับเพราะร่างที่ผ่านสภาผู้แทนราษฎร ไม่ได้ ระบุให้ชัดเจนว่าสัตว์น้ำนั้น ให้อิงหรือถือตามความหมายของกฎหมายใด นี่คือประเด็นที่หนึ่งที่คณะกรรมการเห็นควรให้เพิ่มเติม นิยามใน คำว่าสัตว์เลี้ยงต่อท้ายคำว่าสัตว์น้ำให้หมายถึงสัตว์น้ำตามกฎหมายว่าด้วยการประมง อีกประเด็นหนึ่งที่คณะกรรมาธิการ เห็นควรให้ตัดออกคือข้อความที่ว่า และสัตว์เลี้ยงของผู้เลี้ยงหรือเกษตรกรรายย่อยนะครับ เเรื่องนี้เหตุผลที่เราตัดออก เนื่องจากได้รับฟังคำชี้แจงของ ผู้แทนกฤษฎีกาและผู้แทนจากกรมปศุสัตว์แล้ว ได้รับคำชี้แจงว่าเจตนารมณ์ในการที่ กำหนดบทนิยามให้สัตว์เลี้ยงไม่รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงของผู้เลี้ยงหรือเกษตรกรรายย่อยนั้น ก็เพื่อที่จะ มิให้เกษตรกรรายย่อยต้องมาขึ้นทะเบียนและขอรับใบอนุญาต ในการประกอบวิชาชีพสัตวบาลถ้าท่านสมาชิกจะกรุณาเปิดดูมาตรา ยี่สิบเก้า วงเล็บหนึ่ง จะเขียนไว้เช่นนั้น ว่า ห้ามมิให้ผู้ใดที่ประกอบวิชาชีพการสัตวบาล ไม่สามารถประกอบวิชาชีพได้ถ้าไม่ผ่านการขึ้นทะเบียนและขอรับใบอนุญาตตามกฎหมายฉบับนี้ แต่มีข้อยกเว้นอยู่ในมาตรา ยี่สิบเก้า วงเล็บหนึ่งก็คือยกเว้นให้กับผู้ที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงของตนเองหรือเกษตรกรรายย่อย จะได้รับการยกเว้นตามมาตรา ยี่สิบเก้า วงเล็บหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้คณะกรรมาธิการจึงเห็นว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมาเขียนบทยกเว้นอยู่ในนิยามศัพท์ คำว่าสัตว์เลี้ยงอีกเพราะในมาตรา ยี่สิบเก้า วงเล็บหนึ่ง ได้ยกเว้นให้ ผู้ที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงของตนเองหรือ เกษตรกรรายย่อยได้รับยกเว้นในการขึ้นทะเบียนและขอรับใบอนุญาตอยู่แล้ว การมาเขียนไว้ในบทนิยามศัพท์กลับจะทำให้เกิดปัญหาในการตีความก็คือเกษตรกรรายย่อย ไม่ได้อยู่ในบังคับของกฎหมายฉบับนี้เสียตั้งแต่ต้นเลยเช่นนั้นหรือซึ่ง เจตนารมณ์ของกฎหมาย เราไม่ได้มีเจตนารมณ์ที่จะให้มุ่งเป็นเช่นนั้น เพราะว่าหากเกษตรกรรายย่อย ถูกขีดวงให้ออกจาก กฎหมายฉบับนี้เสียตั้งแต่ต้น โดยไม่ได้อยู่ในนิยามศัพท์คำว่าสัตว์เลี้ยง ซึ่งก็จะมีผลกระทบไปถึงนิยามศัพท์คำว่าวิชาชีพการสัตวบาลด้วย ก็จะทำให้เกษตรกรรายย่อยไม่ได้รับการส่งเสริม ไม่ได้รับการดูแลนะครับ เพื่อให้มาตรฐาน การเลี้ยงสัตว์ของเกษตรกรรายย่อย สามารถแข่งขันได้กับเกษตรกรรายใหญ่ ด้วยเหตุผลต่างๆที่กราบเรียน คณะกรรมาธิการจึงเห็นควรให้ตัดความในท่อนท้ายของนิยามคำว่าสัตว์เลี้ยง คือคำว่าและสัตว์เลี้ยงของผู้เลี้ยงหรือเกษตรกรรายย่อยออกครับ ขอบคุณครับ